สวัสดีค่ะ วันนี้ PetroApp มานำเสนออีกหนึ่งบริการที่เรียกว่า PetroPoint เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีแท็งก์น้ำมันส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้ เราจะมาดูกันว่า PetroPoint มีฟีเจอร์อะไรที่จะเป็นประโยชน์สำหรับกิจการของท่านบ้าง ตามมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรก ท่านจะต้องทำการเข้าสู่หน้าระบบ Petro Worker กรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากนั้นท่านจะพบกับหน้าหลักของ PetroPoint ที่แสดงจำนวนปริมาณน้ำมันคงเหลือในแท็งก์ ท่านเจ้าของกิจการ หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่เติมน้ำมัน สามารถเช็คจำนวนปริมาณน้ำมันคงเหลือของทุกแท็งก์ได้จากในหน้าระบบนี้ค่ะ เมื่อผู้ขับขี่เข้ามาเติมน้ำมัน ก็จะต้องใช้เครื่อง พี โอ เอส หรือสมาร์ทโฟน Android ทำการสแกนชิปบริเวณหน้ารถ ทำการตรวจสอบปริมาณน้ำมันที่สามารถเติมได้ และหลังจากนั้นก็สามารถดำเนินตามขั้นตอนของ PetroPoint ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกล่องข้อความ เพื่อใส่รายละเอียดเพิ่มเติม เช่น รถคันนี้จะขับไปนอกพื้นที่จังหวัด ซึ่งข้อความที่เรากรอกก็จะแสดงอยู่ที่บริเวณหน้าแดชบอร์ดด้วยเช่นกัน ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเห็นหมายเหตุตรงนี้ และสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลการเติมจะถูกนำมาประมวลผล และแสดงตรงที่บริเวณหน้าแดชบอร์ดค่ะ ซึ่งจะแสดงข้อมูลค่าเชื้อเพลิงที่รถคันนั้นๆมาเติมน้ำมัน และยังมีฟีเจอร์ตรวจสอบข้อมูลการเติมน้ำมันได้เพิ่มเติม โดยจะแสดงข้อมูลเลขไมล์รูปหน้าจอตู้จ่ายน้ำมัน เพื่อเป็นการเช็คข้อมูลค่ะ ในส่วนของ PetroPoint สามารถใช้งานได้ผ่านเครื่อง พี โอ เอส หรือสมาร์ทโฟน Android เท่านั้น และทั้งสองเครื่องจะต้องสามารถสแกน เอ็น เอฟ ซี ได้ด้วยค่ะ แต่ระบบรายงานหน้าแดชบอร์ดแบบนี้สามารถใช้ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนในทุกระบบ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android และ Huawei App Gallery ค่ะ เรียกได้ว่า PetroPoint ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และความโปร่งใสในการจัดการบริหารเชื้อเพลิงภายในได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ